สวัสดีครับเกิร์ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะอยู่ cast เกม Roblox Anime Adventure อีกเช่นเคยผมนะ อัปเดตใหม่เพิ่งมาผมก็เลยมาทำคลิปกับผมนะ ก็คืออัปเดตนะรูโตนั่นเอง ก็จะมีทั้งด่าน Raid ใหม่ แล้วก็มีทั้งตัวละครใหม่ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ตัวคาชามีตัวใหม่แค่สองตัวนะ คือซาสึเกะกับอิทาจิป่ะ ซึ่งผมก็เปิดได้ซาสึเกะมาแล้วผมนะบอกเลยว่าเสียไป สองหมื่น กว่าเพชรแมงกว่าจะได้ คือตัวมันอยู่หน้าแบนเนอร์บนไงที่เป็นแบนเนอร์คูณสองมันอยู่ตรงกลางด้วยนะ อืมผมเปิดไป สองหมื่น กว่าจะได้ แต่ไม่ใช่ว่าได้ตัวเดียวผมก็ได้ตัวอื่นมาเหมือนกันเออไม่ใช่ว่า สองหมื่น ได้ตัวนี้แค่ตัวเดียวไม่ผมก็ได้ตัวอื่นมาบ้างอย่างเมตันไนท์เงี้ยแล้วก็แบงเออผมได้แบงมาด้วยจากรอบที่ผมเปิดเอาซาสเกะ ทำให้ตอนนี้ผมมีตัววันพันแมนครบทุกตัวแหละ <laughs> เคลนะแล้วก็ มาเรามาใส่โค้ดกันก่อนเลยดีกว่าโอเคโค้ดใหม่ก็คือ นี่ครับผมนะโค้ดอูจีฮะนั่นเองครับผมนะอืมสองพี่น้องอูจีฮะนั่นเองกด redeem ได้อะไรบ้างปึ๊บได้เพชรได้โกอะไรมานิดนึงครับผมนะโอเคนั่นคือโค้ดใหม่ครับผมนะแล้วก็เราไปดูหน้าตาของด่าน Raid ใหม่ผมนะซึ่งโหมด Raid นี่มีทั้งด่านใหม่แล้วก็ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ด้วยนะจากเดิมที่มันจะมีเวลานับถอยหลังตอนเริ่มตอนปิดใช่ไหมตอนนี้ไม่มีแล้วผมนะทุกท่านจะเข้าตอนไหนก็ได้แล้วซึ่งผมว่าดีมากครับผมนะเพราะเวลาที่มันเปิดบางทีผมก็ไม่เคยว่าง <laughs> แล้วเวลาที่มันเปิดมันก็เปิดแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็ close อีกแล้วทำให้ผมไม่ค่อยอยากจะมานั่งเก็บตัว Raid เลยขี้เกียจมากแต่ตอนนี้ท่านสามารถเก็บตัว Raid ได้ตลอดเวลาแล้วผมนะอืม เข้ามาได้สบายแล้วก็มี Raid Shop การเรียงด่านก็เปลี่ยนไปนะเอาจริงๆจะเรียกว่าตลอดเวลาก็ไม่เชิงนะเพราะตอนนี้ด่าน Raid กลายไปว่าเล่นได้แค่ด่านละสามรอบต่อวันนะผมนะอืม ซึ่งถามว่าดีกว่าเดิมไหมก็ดีแหละอืมทำให้เรานี่เข้ามาเล่นสามรอบไปก็พออะไรแบบนี้เล่นได้วันละสามรอบก็เก็บด่าน Raid ได้ประมาณนั้นอืมแล้วก็มีด่าน Raid ใหม่ของนารูโตะนี่ก็จะเป็นด่านแรกซึ่งสามารถเล่นได้เรื่อยๆผมนะอันนี้เล่นได้เรื่อยๆจนถึงถึงด่านสุดท้ายที่จะได้แค่สามรอบนอกนั้นเล่นได้แค่ด่านละสามรอบเท่านั้นก็น่าสนใจมาเก็บตัวละครนะอืมแล้วก็จะมีรางวัลบอกหมดเลยผมนะว่าได้อะไรบ้างซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆอืมโอเค ส่วนตัวละครใหม่ที่ผมได้มาโซซูเกะเฮบิครับผมนะอืม การ อีโว ต้องบอกตามตรงว่าค่อนข้างจะไม่ง่ายตอนแรกผมว่าจะไป อีโว ก่อนแล้วก็ค่อยมาทำรีวิวนะ ก่อนจะมาอัปเดตอันนี้แต่ว่ามันค่อนข้างจะนานไงถ้าเกิดว่าเราอยากจะ อีโว โซซุเกะเฮบิแล้วต้องมีดาวแล้วหนึ่งแล้วก็ต้องมีไอเทมครับผมนะซึ่งไอเทมที่ว่าก็จะอยู่ใน Raid Shop ก็คือดาบนี้ผมนะ ดาบ Lightning Blade อันนี้เป็นของจำเป็นในการ Evo โซซุเกะแล้วมันใช้สามร้อยห้าสิบโทโมเอะ โทโมเอะคืออะไรโทโมเอะก็คือของที่จะได้จากการฟาร์มด่าน Raid ครับผมนะดังนั้นนี่เป็นโหมดฟาร์มใหม่เลยก็ว่าได้ครับผมนะเราต้องไปนั่งฟาร์มโทโมเอะ นะเพื่อมาแลกอะไรเนี่ย increase all damage อ๋อ relic เหรอ นี่คือพวก relic ที่จะเพิ่ม damage อะไรได้ผมนะเมื่อใช้โทโมเอะมาแลกอะไรแบบนี้ พวกนี้นะเป็นของเอาไว้อีโวอืมสามร้อยห้าสิบโทโมเอะ แล้วคือเราก็ต้องไปเก็บในนี้ใช่ไหมซึ่งในนี้ก็จะมีบอกนะว่าจะได้โทโมเอะรอบเท่าไหร่อย่างด่านแรกนี้ก็ได้แค่สามกับเจ็ดแล้วก็ยิ่งสูงยิ่งมีโอกาสได้โทโมเอะเยอะเท่านั้นนะผมนะจนด่านสุดท้ายมีโอกาสได้โทโมเอะยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดท่านต้องเก็บ ไอ้พวกนั้นจนกระทั่งได้สามร้อยมันจะใช้เวลาอยู่ มันก็ไม่นานนะหรอกแต่ว่ามันใช้เวลาอยู่ผมก็เลยยังไม่สามารถ อีโวได้ผมนะ แล้วก็ด่าน Raid นี่ก็จะมีตัวตัวลับให้เก็บด้วยผมนะนารูโตะถ้าเกิดว่าท่านเล่นด่าน Raid ถ้ามีโอกาสได้ drop ตัวลับไม่ไม่รู้เก่งไหมนะผมยังหาไม่เจอแล้วก็ raid shop ของด่านอื่นที่มีอยู่แล้วก็สามารถเอาไป เอ่อ part charge หรืออะไรเอาของ drop ที่ได้จากด่าน raid นั้นมาแลกตัวได้เลยนะอืมผมว่ามันทำให้ด่าน raid ตัวละครที่เก็บได้จาก raid นี่เก็บได้ง่ายขึ้นเยอะเลยถือว่าดีมากผมค่อนข้างชอบอัปเดต raid นะผมนะมันทำให้ผมอยากจะเล่นด่าน raid มากขึ้นแต่แต่ก่อนที่ไม่อยากจะเล่นเลย <laughs> เพราะว่าเวลามันจำกัดเออไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ก็เลยตอนนี้ก็น่าจะได้เล่นกันบ่อยขึ้น นอกนั้นก็คงไม่มีแล้วมั้งถ้างั้นเราก็ไปรีวิวตัวละครโซซูเกะกันหน่อยไหมว่าเป็นยังไงบ้างโอเคมา แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะมีอัปเดตตามมาอีกกับผมนะเพราะว่ามันใกล้จะเข้าหน้าวาเลนไทน์ใช่ไหมแล้วของรางวัลของปราสาทก็คือลูกบอลหัวใจใช่ปะล่ะอืม ดังนั้นผมว่าน่าจะมีอัปเดต มาอีกเร็วๆนี้ไม่ช้าก็เร็วก็จับตาดูไว้ผมนะนี่น่าจะเป็นแค่อัปเดตย่อยก็คือเปลี่ยน raid เพิ่มด่าน raid ใหม่แล้วก็เพิ่มตัวละครแค่สองตัว ผมว่านี่จะเป็นแค่อัปเดตย่อยไม่นานเดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตวาเลนไทน์มาอีก <laughs> ดังนั้นใครที่อยากจะเปิดหาโซซูเกะอะไรอาจจะเก็บเพชรไว้ก่อนปะ เผื่อมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้มาอะไรแบบนี้เออ โอเค ไม่รู้แสงในด่านนี้มันเปลี่ยนไปหรือเปล่าทำไมดาวนาเมกมันสีมันใช่ไหม เออมันน่าจะมีการ rework เปลี่ยนแปลงด่านไปบ้างครับผมนะเพราะผมว่าดาวนาเมกมันไม่สลัวขนาดนี้ มันจะสว่างสว่างเขียวๆแต่นี่คือแบบเหมือน texture ตัวละครหรืออะไรก็แหลมแหลมขึ้นอะไรแบบนี้แลดูชัดขึ้นนะผมนะอืม อ่าโอเคก่อนอื่นก็ผมจะวางโซซูเกะแล้วกันหนึ่ง สอง สามตัวได้ไหม นี่ท่าโจมตีแรกครับผมนะหืมชาร์จแล้วก็ปุ้มชิโดริครับผมนะ ชาร์จใส่ฟ้าแล้วก็พุ่งใส่ตุ้ม โดยตอนนี้ผมเลเวลหกสิบสองนะไม่ได้อีโวที่บอกไปพลังโจมตีแปดร้อยตั้งต้นแล้วก็ตี หกจุดหก ครั้งต่อวิ วิต่อครั้งเออแล้วก็ความไกลก็ ยี่สิบสามจุดหก ถือว่าใช้ได้อยู่ ลงได้สูงสุดสี่ตัวผมนะ แล้วก็ลงไปสี่ตัว ให้ซาดูระโอ้คุณผลัว <laughs> support โซซูเกะด้วยครับผมนะก็จะกลายเป็นเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด damage ถ้างั้นเดี๋ยวผมก็จะเริ่มเก็บตังค์เลยก็แล้วกันเราจะอัปเกรด พวก speed card หรือบูมี่ให้เต็มแล้วค่อยอัปเกรดซาสึเกะสบายๆทีเดียวผมนะ โดยการอัปเกรดซาสึเกะนี่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แพงเลยนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันยังไม่ อีโวด้วยเปล่า แต่ราคาที่ซาสึเกะอัพในร่างแรกนี่ถือว่าใช้ได้นะและ damage ที่ได้มาก็ถือว่าไม่เลวนะ โอเคมาถึงเวลาอัปเกรดโซสุเกะต่อ ตอนนี้ก็ เสียงสายฟ้านี่มันดังตึ้งตึ้งตึ้งสะใจเหลือเกิน ซึ่งอัปเกรดเป็นอะไรที่อัปเกรดเร็วมากนะเรากดไปใช่ไหม สองพัน แล้วก็ สองพันห้าร้อย ก็มีท่าใหม่มาอย่างไวแล้วเออกดครั้งเดียวแล้วก็อีกครั้งนึงก็ได้ท่าใหม่เลยค่อนข้างจะไวมากไหนท่าใหม่คืออะไรอู้ตูม เออก็คือกระโดดสายฟ้าอันอื่นพุ่งไปไงแต่นี่คือกระโดดเข้าไปต่อยสายฟ้า อย่างเท่ damage ตอนอัปเกรดสองจะเป็น สามพัน เรียบร้อยผมนะโอเคงั้นเราก็ไปอัปเกรดต่อไปเลยก็แล้วกัน เมื่อถึงอัปเกรดที่ห้าจะได้ท่าใหม่โอนิงชิโดริครับผมนะ โอ้ไหนท่าอะไรนะขอดูอีกที ได้ท่าใหม่ค่อนข้างไวอัปเกรดค่อนข้างเร็วเออ โอ้เป็นสายฟ้าสีดำอย่างเท่ครับผมนะกระโดดต่อย เนี่ยผมชอบอย่างนึงคือมันอัปเดตค่อนข้างจะถูกและก็ค่อนข้างจะเร็วในการได้ท่าใหม่ แล้วเนี่ยผมอัพไปก็ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยแล้ว max max แค่เจ็ดอัปเกรดนะผมนะพลังโจมตีที่ได้คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ ห้าจุดหนึ่ง วิต่อครั้งและความไกลก็ยี่สิบห้าความไกลไม่ค่อยไกลเท่าไหร่แต่ว่า ผมว่าใช้ได้อยู่ผมชอบที่มันอัปเกรดไวมากเออแป๊บแป๊บเต็มแป๊บแป๊บเต็มใช้ตังค่อนข้างถูก และ damage ที่ได้ก็ไม่น่าเกลียดความเร็วโจมตีก็ถือว่าใช้ได้อืม อ่ะแล้วก็อัพอย่างอื่นต่อเลยถ้างั้นโอนิงชิโดริ เนี่ยคือใช้ตังค์ไม่มากเลยในการอัปเกรดไปถึงท่าสุดท้าย น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ใช้ง่ายแล้วค่าเออราคาตั้งต้นก็แค่พันสองด้วยเห็นปะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกมาก น่าเป็นตัวที่ผู้เล่นใหม่น่าจะใช้ได้งานได้ดีผมนะ recommend สำหรับผู้เล่นใหม่ผมนะเพราะว่าตัวนี้นี่ใช้งานค่อนข้างง่าย ข้อเสียก็คือตีตัวบินไม่ได้แค่นั้นแหละผมไม่รู้ว่า อีโว มันตีได้ไหมคิดว่าน่าจะไม่ได้อืม แล้วก็ลืมบอกไปโซซุเกะเป็นตัวละครสายเวทนะผมนะแล้วก็มีธาตุสายฟ้าด้วย เหมาะการลงดันที่สายฟ้ากาก ก็ใช้ตัวนี้ไปตบสายฟ้าใส่ได้อืม ตัวละครธาตุสายฟ้าที่ค่อนข้างน่าสนใจครับผมนะ โอเคผมอัปเกรดเต็มทั้งสี่ตัวแล้วผมนะ มันก็จะประมาณนี้กระโดดไปรัวๆตุ้ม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 ทีละคน <laughs> ค่อนข้างเท่ทีเดียวต้องมาลุ้นกันว่าเปลี่ยนร่างแล้วจะเก่งไหมครับผมนะ เดี๋ยวผมขอเวลาไปฟาร์มแป๊บหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นตัวละครที่ราคาถูกดีใช้ได้ เพราะว่าในด่านยากๆที่มันไม่ให้เงินเยอะๆตอนแรกนี่จะลงตัวละครที่ค่าเงินน้อยๆก็ใช้ตัวนี้น่าจะลงได้สบาย และคนที่ชอบนารูโตะก็น่าจะชอบตัวนี้ผมนะซาสึเกะใครสนใจก็ไปจัดกันได้เออนอกจากนั้นก็จะมี relic ใหม่ให้เราไปหาได้ผมนะผมได้ยินมาว่ามันดีสำหรับพวกตัวไฟใครสนใจก็ไปลองดูร้าน relic ได้ แล้วก็มีการเพิ่มขนาดของการเก็บตัวละครและก็ skin อันนี้ไปคุยกับบาร์เทนเดอร์ เอ็น พี ซี ก็จะสามารถทำได้เหมือนต้องใช้ตังค์เป็นแสนมั้งอืมสามารถอัปเกรดให้ท่านเก็บได้มากขึ้นจะได้ไม่ต้องมานั่งขายบ่อยๆอะไรแบบนี้น่าสนใจเหมือนกันแต่ก็ประมาณนั้นนะผมนะสำหรับการอัปเดตใหม่ก็จะมีตัวละครสองตัวและโหมด Raid ใหม่ผมอาจจะไลฟ์เปิดไลฟ์เพื่อที่จะได้เล่น Raid กับพวกท่านนะผมนะเพื่อเก็บโทโมเอะ ในการอัปเกรดโซสุเกะก็เย็นนี้ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็แวะเวียนเข้ามาฟาร์มด้วยกันได้ <laughs> โอเคผมนะใครชอบคลิปนี้กดไลค์แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่ออีกก็กดไลค์กันเยอะสวัสดีไปก่อน goodbye หน่อย good night.